สวัสดีครับเพื่อนชาวมาม่า15นาทีนะครับ ผมก็ห่างหายไปนานเลยด้วยกันติดภาระหน้าที่แล้วเราก็ทำสถานที่ถ่ายทำใหม่นะได้ต่อบ้าน ก็เลยไม่มีเวลามาทำให้เพื่อนๆเลยช่วงนี้ แต่วันนี้ผมก็พร้อมแล้วเริ่มจะกลับมาได้ทำแล้วเรามีเมนูมานำเสนอครับวันนี้ จะเป็นผมจะทำเป็นมาม่า พล่าต้มยำแห้งครับมาดูส่วนผสมกันเลยครับผม มีหมูสับครับ น้ำพริกเผานะครับอันนี้แม็กกี้แล้วพระเอกของเราคือ เจ้านมข้นหวานนะครับ แล้วเราก็จะมีกะหล่ำปีซอยนะครับ มายุ่งไม่ยุ่งยากนะฮะเริ่มแรกเราก็ เหยาะแม็กกี้ไปในน้ำนิดเดียวครับนิดเดียวเพื่อให้หมูเรามีรสชาติ นิดเดียวก็ไม่ต้องเยอะ เราก็ลวกหมูเลยนะครับ พอลวกหมูเนี่ยเราก็นะหมูสับนะเป็นหมูสับ รวนหมูไว้ นะผมมีผู้ช่วยตัวน้อยด้วยเห็นไหมเอ่ย แล้วเราก็จะมาม่าลงไปต้มกับหมูได้เลยนะครับ เอาเจ้ามาม่าไปต้มกับหมูได้เลย นะ แล้วก็ ในช่วงที่เรารอเจ้าเส้นกับเจ้าหมูเนี่ยสุก เรามาทำน้ำราดกันเลยครับ ผมเป็นคนชอบกิน น้ำพริกเผานะเยอะหน่อยผมก็ใส่พริกเผาเยอะหน่อยชอบมากชอบน้อยแล้วแต่นะครับใส่ได้เลยตามสบาย นี่ผมชอบ มันหอมแล้วเราก็นี่เจ้าเครื่องปรุงนี่ใส่ไปเลย อารมณ์มันจะเป็นเหมือนกับ ยำหัวปีหรือว่าพล่ากุ้งอะไรเงี้ยฮะแต่มันจะเราไม่ต้องใส่มะนาวเพิ่มเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าเครื่องต้มยำมันเปรี้ยวอยู่แล้ว แล้วเราจะได้ความหอมความหวาน ของเจ้านมข้นหวานเอ้ยเจ้าจับจากนม UHT ฮะ เราก็ง่ายๆเลยไม่ต้องยุ่งยากกัดเลยฮะ original นี่นะครับ ดูหน้าตาฮะ เอาให้พอประมาณพอแค่นี้ฮะแล้วเราก็ คน ให้มันเข้ากัน นะ เป็นไงสีเริ่มน่ากินแล้วเป็นไงครับ ผมชอบฉ่ำๆผมก็ใส่ไปอีกหน่อยได้ครับแล้วแต่ชอบมากชอบน้อย แล้วก็คอยดูเส้นเราเลยครับหมูใครจะได้แล้ว เส้นนี่ใครจะชอบอืดมากก็อืดน้อยอะไรก็แล้วแต่ตามใจเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนี่ลงก่อน นะครับ ใครจะชอบกุ้งไม่ชอบกุ้งใครจะใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้ผมลืม ซื้อกุ้งกับหมึกมาใส่กุ้งกับหมึกก็ได้ กับหมูสับแต่เผอิญ จิตใจมันเรียกร้องครับมีหมูอย่างเดียวแล้วก็ทำได้ผมก็อยากทำ ครับเสร็จแล้วเราปิดไฟ นะครับ ชิมน้ำยำนิดนึง โอเคครับหวานหอม เปรี้ยวจะอ่อนๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ เนี่ย ง่ายๆเลยไม่ต้องไปคิดมาก วันนี้จะทำแบบเพียวๆเลยนะครับเรียวๆเลยไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรทั้งสิ้น ด้วยความคิดถึงครับอยากทำมากเพิ่งจะว่างวันนี้เองเพิ่งจะเสร็จงาน ผมเพื่อนๆจะคิดถึงกัน ขออนุญาตเก็บลงกันนะครับเรียวๆเลยนะเรียวๆนี่ฮะแล้วเราก็ ครับผมถ้ามีกุ้งมีไข่ต้มจะน่ากินขนาดไหนเนี่ย ใครชอบเปรี้ยวเติมเปรี้ยวได้นะครับเติมหวานได้ใครชอบอะไรเติมได้นะครับผมไม่ว่า อันนี้ผมคิดว่ามันโอเคแล้วนะครับแล้วก็ นี่ครับราดวางแล้วจัดหน้าตาหน่อย โอ้โหลืมผักชีต้นหอมนะอะไรนะได้หมด แต่วันนี้ ด้วยความคิดถึงเพื่อนๆนะครับผมก็เลยอยากเรียวๆเลย มีอะไรทำอย่างนั้นคิดอะไรได้ทำอย่างนั้นนะครับ ง่ายๆไม่ยุ่งยากครับ เสร็จแล้ว เป็นไงครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูนะครับมาดู การชิมก็ ขอเป็นกระหล่ำปีกับ เจ้าน้ำก่อนถ้าใครชอบเผ็ดใส่พริกป่นเพิ่มใส่พริกหอมเพิ่มอะไรได้หมดนะฮะ นี่ก็จะเป็นรสกลางๆรสกลางๆ หอมๆหวานๆ ดูครับ มันมีความเป็นต้มยำแล้วก็มีละมุนของกลิ่นน้ำพริกเผากลิ่นยำ แล้ววันนี้ผม ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดแชร์ผมด้วยเวลาผมมีคลิปใหม่ๆเพื่อนจะได้เห็นนะครับตอนนี้ครับบ๊ายบายขอตัวไปทานครับอร่อยมาก